สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า 10 ธุรกิจมาแรงรับสังคมผู้สูงอายุ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าแนวโน้มธุรกิจที่โดดเด่น 10 ธุรกิจที่น่าลงทุนรองรับประเทศไทยที่จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมีธุรกิจอะไรบ้าง วันนี้จะมาเล่าในเรื่องนี้ให้ฟังกันครับ โดยทั่วไปนะครับ ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหรือ Aging Society จริงๆไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ ทั้งโลกใบนี้กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ จากจำนวนประชากรผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะเทคโนโลยีการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้อัตราการเสียชีวิตต่ำลง รวมถึงอัตราการเกิดของเด็กในประเทศต่างๆก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดทีเดียวครับ โดยมูลนิธิสถาบันวิจัยและการพัฒนาผู้สูงอายุไทยประเมินว่าประเทศไทยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์นะครับ ในปีพุทธศักราช 2564 เพราะฉะนั้นใกล้เข้ามาแล้วครับ เราจะมีจำนวนผู้สูงอายุเป็นสัดส่วนมากขึ้นหรือเป็นสัดส่วนหลักของประเทศไทยเลยทีเดียวครับ ก็แน่นอนครับว่าการที่มีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จึงเป็นโอกาสและความท้าทายใหม่ๆของผู้ประกอบการที่สามารถที่จะตีโจทย์แตกได้ว่าธุรกิจหรือสินค้าประเภทไหนที่จะเจาะกลุ่มตลาดได้นะครับ เพื่อรองรับความต้องการจำนวนมากของผู้สูงอายุ เรามาดูว่าธุรกิจอะไรมีแนวโน้มในอนาคต มีโอกาสเติบโตได้รับประโยชน์จากสังคมผู้สูงอายุกันนั่นเองละครับ แล้ววันนี้เราจะมาแนะนำ 10 ธุรกิจมาแรงรองรับสังคมผู้สูงอายุนั่นเองละครับ ธุรกิจแรกเลยนะครับ ธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารเพื่อสุขภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคลีน หรืออาหารที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการปรุงนะครับ พวกออร์แกนิกต่างๆ รวมทั้งวิตามิน อาหารเสริม ก็ยังเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ในหมู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ เพราะการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างมากสำหรับผู้สูงอายุที่ร่างกายอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน การบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีจึงเป็นทางเลือกในการที่จะดูแลสุขภาพให้แข็งแรง 2. ธุรกิจที่ปรึกษาวางแผนการเงินหลังเกษียณ พูดง่ายๆก็คือ วางแผนเกษียณนั่นเองนะครับ มีผลสำรวจออกมาว่า เรื่องที่ผู้สูงอายุกังวลมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆก็คือ ฐานะทางการเงินหลังเกษียณ ว่าจะมีเงินพอใช้หรือเปล่า เพราะในช่วงหนุ่มๆ สาวๆ วัยทำงาน ก็อาจยังไม่เห็นความสำคัญหรอกนะครับ เลยไม่ค่อยมีการวางแผนการเงินกันสักเท่าไหร่ทำให้เป็นโอกาสของธุรกิจที่ปรึกษาทางการเงินในการวางแผนการเงินหลังเกษียณ ซึ่งยังสามารถที่จะเติบโตได้อีกมากเลยทีเดียวครับ เพราะอายุเฉลี่ยของคนไทยที่มีทิศทางสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้มีความเสี่ยงทางการเงินเมื่อวัยเกษียณเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง หลายคนจึงเลือกใช้นักการเงินมืออาชีพมาช่วยลดความเสี่ยงนี้ออกไปนั่นเอง พูดง่ายๆคือ งานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนเกษียณ ว่าหลังจากเราเกษียณไม่มีงานไม่มีเงิน เงินที่เราเก็บต้องเก็บแค่ไหน ถึงจะทำให้ชีวิตหลังเกษียณของเรามีเงินเพียงพอจนกระทั่งเราจากไปนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นธุรกิจที่มีความน่าสนใจอีกธุรกิจหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ 3. สถานดูแลผู้สูงอายุ เป็นรูปแบบในการให้บริการผู้สูงอายุเข้ามาพักอาศัยในบ้าน หรืออาจจะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และเพิ่มการบริการด้านการแพทย์เข้าไปร่วมด้วยนั่นเองครับ ซึ่งเหมาะกับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว มีอาการเจ็บป่วย ที่ต้องไปพบแพทย์อยู่บ่อยครั้ง การทำธุรกิจสถานดูแลผู้สูงอายุแบบนี้ ก็จะเป็นการตอบโจทย์ความต้องการของผู้สูงอายุเป็นอย่างมากครับ เพราะเหมือนได้อาศัยอยู่ที่บ้าน ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย ไม่ต้องปรับตัวเมื่อเทียบกับโรงพยาบาล ซึ่งปัจจุบันเริ่มมีการเปิดให้บริการแล้วมากขึ้นมากขึ้น โดยการเช่าไม่ว่าจะเป็นระยะสั้น ระยะยาว พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราแก่ไม่มีคนดูแล เราก็ไปอยู่ที่นี่ได้นะครับ ที่นี่ก็จะมีโรงพยาบาล มีหมอที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ เหมือนเป็นสถานที่ที่ทำให้ผู้สูงอายุมาอยู่ แล้วก็ มีคนที่สามารถที่จะดูแลเรื่องสุขภาพให้ได้ด้วยนั่นเองล่ะครับ 4. ธุรกิจฟิตเนส เฉพาะทางสำหรับผู้สูงอายุ แม้ปัจจุบันนะครับฟิตเนสเทรนเนอร์เกิดขึ้นจำนวนมากมาย แต่ฟิตเนสที่เจาะตลาดเฉพาะผู้สูงอายุ โดยเฉพาะก็ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับปริมาณความต้องการที่มีอยู่ โดยกลุ่มผู้สูงอายุก็ต้องการสถานที่อุปกรณ์ รวมถึงคอร์ส training ต่างๆ ที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุนั่นเองล่ะครับ เพื่อเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพ หากใครสามารถที่จะตอบสนองความต้องการได้ตรงจุดตรงประเด็น ก็รับรองแล้วครับว่าลูกค้าผู้สูงอายุล้นหลามอย่างแน่นอนแล้วครับ ข้อ 5 บริการรับส่งนะครับหรือบริการ Delivery นั่นเองคำว่า Delivery เนี่ยหมายถึงเป็นธุรกิจสมัยใหม่ที่มองดูแล้วก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุสักเท่าไหร่นะครับแต่อย่าลืมไปครับว่าความสะดวกสบายในการสั่งซื้อสินค้า ก็มีความสำคัญเพราะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุเนื่องจากต้องเข้าใจว่าอายุที่มากขึ้นการจะออกไปเดินเลือกซื้อของนอกบ้านก็คงไม่สะดวกมากนักเท่าไหร่นะครับดังนั้นหากผู้ให้บริการต่างๆหันมาเจาะกลุ่มผู้สูงอายุมากขึ้นก็บอกได้เลยครับว่าโอกาสเติบโตของธุรกิจก็ยังมีแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวเพราะต่อไปก็อาจจะมีบริการส่งสินค้าที่สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้สูงอายุมากขึ้นยังไงล่ะครับ 6. ธุรกิจท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ก็เป็นแนวการท่องเที่ยวแบบใหม่ที่กำลังมาแรงอย่างมากในขณะนี้นะครับและก็จะตอบโจทย์ผู้สูงอายุสุดๆเพราะการได้พักผ่อนหย่อนใจรวมถึงได้สุขภาพที่ดีอีกด้วยเนื่องจากผู้สูงอายุจะได้เดินทางไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆพร้อมกับจัดสรรเวลาส่วนหนึ่ง เพื่อมาทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอย่างถูกวิธีตามหลักการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นการนวดการอบการประคบสมุนไพรการบริการสุคนธบำบัดวารีบำบัดการออกกำลังหรืออะไรต่างๆมากมายที่ได้ท่องเที่ยวได้ออกกำลังเพื่อสุขภาพต่างๆด้วยพวกนี้ก็จะเป็นเทรนด์ของธุรกิจที่มาแรงรับสังคมผู้สูงอายุอย่างแน่นอนแหละครับ 7. ธุรกิจสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็เป็น สิ่งที่จะแก้เหงาให้กับสังคมผู้สูงอายุได้ครับในปัจจุบันสังคมไทยนิยมกันอยู่แบบครอบครัวแบบเดี่ยวมากขึ้นคำว่าครอบครัวเดี่ยวในที่นี้ก็หมายความว่าเมื่อแต่งงานแล้วก็แยกออกไปเมื่อแต่งงานก็แยกออกไปหลายๆคนก็เลยเลือกที่จะไม่มีลูกทำให้ผู้สูงอายุบางส่วนครับเมื่อถึงวัยเกษียณแล้วก็เกิดความรู้สึกเหงาขึ้นมาจากการที่ต้องใช้ชีวิตเพียงลำพังการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยให้ผ่อนคลายและคลายเหงาไปได้ด้วยล่ะครับ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดธุรกิจเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงขึ้นมามากมายยิ่งหากเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับการฝึกมาโดยเฉพาะเพื่อดูแลผู้สูงอายุแล้วก็นับว่าเป็นการตอบโจทย์ความต้องการของตลาดได้ตรงประเด็นตรงจุดมากเลยทีเดียวล่ะครับ 8. ประกันสุขภาพประกันชีวิต ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมากเลยทีเดียว จากปัจจุบันที่คนไทยเริ่มมองเห็นประโยชน์จากการทำประกันมากขึ้น และผู้สูงอายุที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น ก็เป็นอีกปัจจัยให้บริษัทประกันต่างๆ ขายกรมธรรม์ได้สูงขึ้นตามไปด้วย เพราะสามารถที่จะคุ้มครองความเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพของกลุ่มผู้สูงอายุ รวมทั้งปัจจุบันคนไทยก็มีอัตราการครอบครองกรมธรรม์ ประกันชีวิตที่ค่อนข้างต่ำนะครับ เมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาในหลาย ๆ ประเทศครับ แต่เมื่อเทียบกับลักษณะของจำนวนประชากรแล้ว อัตราการถือครองกรมธรรม์ประกันชีวิตก็ยังต่ำอยู่ดีครับ จึงยังมีโอกาสสำหรับธุรกิจประกันที่จะเติบโตได้จากฐานลูกค้าผู้สูงอายุนั่นเองหรอครับ 9. ธุรกิจความงามเพื่อการชะลอวัย ถึงแม้ว่าอายุจะมากขึ้นมากขึ้น แต่ก็คงไม่มีใครที่อยากให้ตัวเองดูแก่ลงแก่ลงนะครับ เพราะใครๆก็อยากจะแลดูหนุ่มสาวตลอดเวลา และนี่คือโอกาสของธุรกิจความสวยความงามเพื่อผู้สูงอายุ ซึ่งในปัจจุบันเราจะเห็นว่ามีผู้ประกอบการหลายรายที่หันมามุ่งเจาะตลาดผู้สูงอายุโดยเฉพาะ โดยการนำเอาสมุนไพรมาผสมผสานกับเทคโนโลยีทางการแพทย์ ก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพใหม่ๆ เพื่อช่วยในเรื่องของการชะลอวัยต่างๆครับ เพราะแน่นอนแล้วครับว่าเมื่ออายุสูงขึ้นสูงขึ้น ความเหี่ยวย่น ความแก่วัยก็เกิดขึ้น แต่โดยปกติของทุกๆคนนะครับ ก็ไม่อยากให้ตัวเองแก่ลง อยากให้คงความหนุ่มสาวได้นานที่สุดนั่นเอง 10. เฟอร์นิเจอร์สำหรับผู้สูงอายุ จะเห็นได้ว่าปัจจุบันมีผู้ประกอบการหันมาสร้างผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ภายในบ้าน หรือเฟอร์นิเจอร์เพื่อรองรับความต้องการทางด้านกายภาพของผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวก ในชีวิตประจำวัน ตอบสนองการตลาด ที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนที่สามารถปรับระดับได้โดยง่าย หมอน เก้าอี้สำหรับผู้สูงอายุ การออกแบบห้องให้รองรับการใช้งานของผู้สูงอายุ รวมทั้งการออกแบบห้องน้ำให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุ ยิ่งถ้าบริษัทไหนสามารถที่จะรีโนเวท ห้องและบ้านได้ด้วย ก็จะยิ่งเป็นการต่อยอดธุรกิจได้อีกมากเลยทีเดียวละครับ วันนี้ก็จะเห็นว่า 10 ธุรกิจที่จะมาแรงรองรับสังคมผู้สูงอายุเนี่ยมีความน่าสนใจจริงๆครับ และเทรนด์หรือแนวโน้มกำลังที่จะก้าวไปสู่ธุรกิจในแนวนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นผู้ฟังหลายๆท่าน ถ้าเห็นโอกาสแล้วก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะครับ เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุที่ใกล้เข้ามาถึงในอีกเร็วๆวันนี้แล้วล่ะครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ VZMART ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ